สวัสดีครับ วันนี้นะครับพวกผมนะครับกลุ่ม ยู เอฟ โอ นะครับจะออกมาอธิบายความหมายการค้นหาเกี่ยวกับ Google นะครับ การนำเสนอในครั้งนี้นะครับประกอบไปด้วยผมนายธรรมนัสเชนาคาครับ
ผม Thanawat Deemanop ครับ ผมชลงบุญครับ
ผมภูเดชวิทย์ไวครับ เริ่มการนำเสนอได้เลยครับ สวัสดีครับพวกผมนะครับกลุ่ม ยู เอฟ โอ นะครับจะออกมาอธิบายนะครับความหมายเกี่ยวกับการค้นหาด้วย Google นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องเปิดหน้าต่าง Google ออกมาก่อนนะครับ หน้าต่างของ Google ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเราทำการเปิดหน้าต่างแล้วนะครับ เราก็ต้องนึกก่อนนะครับว่าเราจะทำการค้นหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ อย่างเช่นนะครับ การค้นหาเกี่ยวกับเรื่องเชลซีนะครับ เมื่อเราทำการ enter ออกมานะครับ เราจะเห็น ดับเบิลยู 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 ของเชลซีต่างๆ นานานะครับ ให้เราทำการคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ สิ่งที่เราต้องการที่จะเข้าไปดูนะครับ ต่อไปนะครับ เครื่องมือค้นหารูปนะครับ เมื่อเราทำการคลิกเข้าไปนะครับ เราก็จะเห็นรูปภาพนะครับของเชลซีทั้งหมดนะครับ เป็นรูปภาพที่สวยงามนะครับ ประกอบไปด้วยรูปภาพแชมป์รูปภาพอื่นนะครับ ต่อไปนะครับ เครื่องหมายวิดีโอนะครับ เครื่องมือวิดีโอนะครับ ก็คือเครื่องมือที่ทำการหาวิดีโอต่างๆของเชลซีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปไฮไลท์หรืออะไรนะครับ ที่เราอยากจะดูนะครับ ต่อมานะครับ เครื่องมือข่าวสารนะครับ เครื่องมือข่าวสารนะครับ เราก็เป็นเป็นเครื่องมือนะครับที่แสดงให้เรารู้ว่าเชลซีนะครับกำลังดำเนินการถึงเรื่องอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดนักเตะหรือตลาดซื้อขายนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเครื่องมือแผนที่นะครับ เครื่องมือแผนที่นะครับ ก็จะบอกนะครับว่าสถานีของเชลซีนะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ อยู่ณจุดใดนะครับ ก็ใช้สามารถใช้ค้นหาแผนที่อย่างอื่นได้เลยนะครับ เครื่องมืออีกเครื่องมือนะครับ เครื่องมือเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งเครื่องมือเพิ่มเติมนี้ก็จะประกอบไปด้วยเครื่องมือหนังสือนะครับ กับเครื่องมือแอปนะครับ เราจะทำการคลิกเครื่องมือหนังสือก่อนนะครับ เมื่อเราทำการคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือหนังสือของเชลซีนะครับ หนังสือของเชลซีนี้เราสามารถทำการคลิกเข้าไปได้เลยครับ เราจะสั่งซื้อหรืออ่านอะไรก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ เครื่องมือแอปพลิเคชัน หรือเครื่องมือแอปนะครับ เครื่องมือแอปพลิเคชันนะครับ เมื่อเราทำการคลิกเข้าไปนะครับ เราจะเห็นแอปพลิเคชันของเชลซีต่างๆนานาครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันหนังสือ หรือเกม หรือสารสนเทศอื่นๆนะครับ ต่อมานะครับ เครื่องมือแอปพลิเคชันด้านขวานะครับ มุมสุดนะครับ ลักษณะคล้ายๆกับรูบิกนะครับ เมื่อเราทำการคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะมีเครื่องมือต่างๆ นานานะครับ และมีเครื่องมือแปลภาษานะครับ เราก็จะทำการคลิกเครื่องมือแปลภาษาครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะมาอธิบายว่าเครื่องมือแปลภาษานี้ใช้ทำอะไรนะครับ เครื่องมือแปลภาษานะครับ ใช้ในการแปลภาษาต่างๆ ภาษาต่างๆ นานานะครับ ที่เราอยากจะแปลขึ้นนะครับ เราจะยกตัวอย่างเช่นคำว่า walk นะครับ walk นะครับ เมื่อเราทำการพิมพ์นะครับ แล้วก็กด enter นะครับ ก็จะออกมาแปลภาษาแปลว่าการทำงานนะครับ วันนี้นะครับ กลุ่มพวกผมนะครับ กลุ่ม ยู เอฟ โอ นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ